ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูบรรยากาศการเดินทางในช่วงส่งท้ายปีใหม่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้ก็ยังคงคึกคักครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนไปรอเดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งเส้นทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้และภาคใต้ตอนบนค่อนข้างหนาแน่นเลยครับไปรอรถไฟกันตั้งแต่เช้าเลยครับโดยเฉพาะขบวนรถไฟที่มาจากกรุงเทพทั้ง2ขบวนทั้งขบวนรถเร็ว171กรุงเทพสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ31กรุงเทพหาดใหญ่มีผู้โดยสารเดินทางเต็มทั้ง2ขบวนครับทั้งนี้ในส่วนของขบวนรถเร็ว171กรุงเทพสุไหงโกลกที่ตกรางที่สถานีรถไฟรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้นะครับก็กลับมาเดินรถตามปกติแล้วทั้งขาขึ้นและขาล่องสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟสายใต้โดยเฉพาะขาขึ้นขาล่องกรุงเทพที่ให้บริการวันละ4ขบวนมีผู้โดยสารจองตั๋วเดินทางเต็มไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมครับและมีการเสริมตู้โบกี้เต็มพิกัดการลากจูงทุกขบวนนะครับเพื่อให้เพียงพอกับจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางในช่วงปีใหม่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับทั้งรถไฟรถโดยสารและรถยนต์ส่วนตัวแล้วมาลุยงานกันต่อในปีนี้นะครับปีเสือเอากันให้ดุเดือดกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเดินทางที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ทั้งหมดกันเลยครับเผื่อใครรอญาติพี่น้องที่เดินทางมากับรถไฟในวันนี้นะครับเห็นในช่องตัวพ่อว่ามาถึงแล้วนี่สบายใจได้เลยครับ
สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ปลอดภัย การความเสี่ยงเช่นกันนะครับ ระยะห่างครับระยะห่างต้องอยู่ในสัดส่วนสูงระยะห่างสูง อันตรายก็ครับ อย่างน้อย1 เมตรขอให้ห่างนะครับใส่หน้ากากอยู่ สมาร์ทเฟิร์นหรือที่ประกอบหยุดเลยที่ประกอบนะครับตัวตายตัวตาย การต้องทำลายครับ ใส่ให้แน่น ใส่ให้แน่น ระยะห่างก็ต้องเพิ่มนะครับระยะห่าง ขออยู่ห่างไว้ครับ ใครที่กับประชาชน เป็นมาตรการเฝ้าระวังโควิดนะครับอย่างเหมือนเดิมครับเราทุกที่นะครับที่เราเดินทางเราก็ต้องระวังตลอดครับหน้ากากใส่ตลอดหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย แต่ใครที่มีสมาร์ทโฟนใช้บัตรประชาชนนะครับส่งไปทางไลน์ก็ถือว่าทางไลน์ เอาไปเฝ้าระวังโควิด-19 เพื่อความปลอดภัยทุกหน้ากาก รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆครับสามมาตรการ เอาไว้เฝ้าระวังนะครับ เพราะในช่วงปีใหม่นี้เราก็ได้ท่องเที่ยวกันครับช่วงนี้เราก็เดินทางมาทำงานมาพักบ้าน หลังจากที่ได้ไป เยี่ยมญาติเยี่ยม